สาวคนนี้อยากกระโดดลงสระว่ายน้ำจากข้างบน แต่เขาไม่ทราบว่าน้ำที่สระว่ายน้ำแค่สูงถึงหัวเข่า แฟนเขาเห็นอย่างนั้นเลยรีบห้ามเขาไว้ เขาตกใจ เสียดายขาลื่น ต่อไปเป็นฉากที่น่ากลัวมาก ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเด วันนั้นเขาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ พนักงานก็ดึงงดวิทระบบระบายน้ำเริ่มทำงาน พนักงานอยากเรียกเดรีบขึ้นข้างบน แต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังเลยขัดจังหวะเขา พนักงานผูกหมามาอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นลากกระเป๋าไป เด อยู่ที่สระยังไม่รู้สึกมีสิ่งอะไรที่ผิดปกติ เขาหลับไปในกลางสนาม ในเวลานี้น้ำก็ออกอย่างไม่หยุด ก็อีกนานมากเสียงหมาเห่าทำให้เขาตกใจถึงฟื้นตัว ตอนนี้เขารู้สึกว่ารอบตัวมีสิ่งที่ผิดปกติสระว่ายน้ำลึกแปดเมตร แต่ตอนนี้ก็เกือบถึงใต้ก้นเขาเปลี่ยนสีหน้า รีบว่ายน้ำเข้าที่ฝั่ง พยายามลองกระโดดขึ้น แต่ไม่มีจุดให้พึ่ง เขาเลยติดขอบหลอดไฟ แต่ไม่สำเร็จ แถมยังโดนขีดขัดผิวมีนิ้ว เขากอดเตียงลอยว่ายมา ลองมาหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ อยู่ๆ เขาบังเอิญได้เจอโทรศัพท์ของตัวเองผ่านกระจก เขาถอดเข็มขัด ผูกฝั่งหนึ่งเข้าแว่นตา อุปกรณ์อันเดียวในตัวตอนนี้ทำซ้ำไปซ้ำมาท่าเดียว แต่ไม่มีผลอะไร เขาผิดหวังตะโกนดังขอความช่วยเหลือ แต่ที่นี้ไม่มีคนเลยตอนนี้โทรศัพท์ก็ดัน และสั่นแรง มันคอยคอยเลื่อนเข้าทิศของสระได้เห็นอย่างนี้ เลยรีบทำท่า เตรียมตัวจับโทรศัพท์เมื่อมันตกลง สายตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่พอดีตอนนี้หมาข้างบนไม่รู้ได้เห็นสิ่งใด เห่าดังมากหลังจากนั้น ก็ล้มลงสนาม แต่เห็นหมากำลังดิ้นรนอยู่ริมสระและก็มองมือถือที่เกือบจะตก สุดท้ายเขาเลยตัดสินใจอย่างลำบาก เขาว่ายน้ำเร็วสู่ทิศของหมา ใช้เตียงลอยช่วยให้มันบินครึ่งฝั่ง หันมามองโทรศัพท์ ตอนนี้กลับมาก็ไม่ทันอีกแล้ว โชคดีโทรศัพท์ยังได้เชื่อมต่อสายชาร์จ เดเลยรีบว่ายน้ำมาอย่างเร็ว ใช้สุดกำลังกระโดดขึ้น แต่ไม่ระวังทำให้มือถือตกลงน้ำ จนกระทั่งเมื่อเขาเอามันขึ้น มือถือก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว แม้มือถืออันนี้ไม่ใช่ของจีนก็จริง เขาเลยใช้วิธีอื่น ใช้ผ้าเช็ดตัวปิดช่องระบายน้ำ ในระหว่างการทำก็โดนติด พอดีตอนนี้มีผู้ส่งของคนหนึ่งเดินเข้า ผู้ส่งของไม่ได้เห็นคน ก็ให้อาหารไว้ และเดินออกไป ดิ้นรนไปสักพัก ในที่สุดก็พอออกจากน้ำ เขาเสียพลังอย่างมาก ปีนขึ้นเตียงลอยพักนิดหน่อย สุดท้ายหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พอดีตอนนี้แฟนของเขามา ก็ไม่ได้รู้ว่า สนามนั้นมีสิ่งผิดปกติ เขาอยากเซอร์ไพรส์แฟนที่กำลังหลับอยู่ หลังจากนั้นจะเป็นฉากที่มีอยู่ต้นวิดีโอ ใกล้ตกอยู่ในอาการโคม่า เดเลยรีบอุ้มเขาขึ้นเตียงลอย ฝนเริ่มตกเบาๆ เด็กอดแฟนตอนนี้นอกจากรอการช่วยเหลือ เขาไม่เหลือทางอื่นแล้ว อีกไม่นานฟ้าก็มืด หมาข้างบนฝั่งเห่าดังขึ้น เดหันมามองกลัวจนหน้าซีด ไม่เคยคิดว่ามีจระเข้ เดส่งสัญญาณให้หมายต้องเงียบแต่วินาทีต่อไปจระเข้ก็ตกลงในสนามเดตื่นตระหนกตกใจเลยรีบดำน้ำเพื่อค้นหาตำแหน่งของจระเข้ยังโชคดีว่าดูท่าทางจระเข้ตัวนั้นยังอิ่มอยู่และไม่มีเจตนาจะจู่โจมสองคนสุดท้ายฟ้าก็สว่างตอนนี้น้ำในสาก็หมดแล้ว แต่เห็นเลือดในแผลของก้อยยังไหลไม่หยุดเขาอยากช่วยให้เลือดของเธอหยุดไหล แต่รอบๆไม่มีอะไรที่สามารถใช้ได้แต่เขาเห็นจระเข้ตัวหนึ่งที่ห่างตัวไม่ไกลในปากมันมีเทปอันหนึ่ง เขาค่อยๆเดินมา หลังจากการต่อสู้ทางจิตใจอันเข้มข้นตัดสินใจว่าจะเอาเทปออกจากปากจระเข้เขาเพิ่งยื่นแขนมาอยู่หายมักก็เห่าดังทำให้เขาตกใจเขาส่งสัญญาณให้ไม้ต้องเงียบและบอกกับตัวเองต้องเอาเทปออกมาให้ได้เขาหยุดหายใจ โชคดีเขาตอบสนองเร็วและเอาได้เทปในปากจระเข้ เขาเลยรีบพันแผลให้ก้อยทันทีบังเอิญเขาเห็นช่องระบายน้ำและเกิดความคิดเขาอยากออกจากสระว่ายน้ำโดยทางนี้ เขาเดินมาเปิดฝาแต่สกรูแน่นมากเขาไม่สามารถหมุนมันออกได้ เขาเลยยืมสร้อยคอของก้อยเพื่อหมุนกิโลกรัมรู หลังจากลองมาหลายครั้งสุดท้ายก็สำเร็จเดเห็นแฟนที่เป็นลมอยู่บอกกับเขาว่าตัวเองจะลงมาก่อนเพื่อดูทาง แต่พอดีเพิ่งหันมาก็เห็นจระเข้ก็คลานลงช่องใกล้เจ็บอย่างสาหัสถ้าเป็นอย่างนี้ต่อจะอันตรายมากตอนนี้ช่องระบายน้ำเป็นทางออกทางเดียวเขตต้องเสี่ยงแล้วแหละระวังกระโดดลงหาได้อีกสักพักสุดท้ายก็เห็นทางออกห่างจากสระน้ำไม่ไกล แต่ทางออกก็โดนล็อก เขาลองเปิดแต่ไม่ได้พอดีตอนนี้เขาเห็นกระจกสะท้อนแสงข้างบนและเห็นตัวจระเข้กำลังคลานมาหาก้อย เขาเลยรีบกลับมาช่วยเธอจระเข้คลายเข้าผ้าเช็ดตัวที่ทับใส่บนตัวเธอ โชคดีได้มาทันเวลาจับหางจระเข้และโยนตัวมันออกอีกคืนหนึ่งก็มาสองคนทั้งหิวข้าวแล้วหิวน้ำพอดีตอนนี้เดค้นพบว่าหมาบนฝั่งกำลังแทะกล่องอาหารในปากเขาอ้อนวอนเสร็จก็ล่อลวงในที่สุดมันถึงยอมปล่อยล่องอาหารลงสองคนถึงได้รอดผ่านคืนนี้เดเป็นโรคเบาหวานต้องได้ฉีดยาตรงเวลาสติของเขาค่อยๆเลือนราง โชคดีก่อนที่เป็นลม เขาก็ใช้สกอตเทปเขียนคำว่าช่วยที่จะว่ายน้ำเมื่อเขาฟื้นตัว เห็นแฟนตัวเองกำลังเรียกตนเองคืนนี้ฝนตกหนักสองคนซ่อนใต้เตียงลอยทนฝนตกทีละครั้งตบสายหน้า เขาก็ผ่านได้อีกคืนหนึ่งถึงวันที่สี่เดเห็นอยู่ข้างๆมีไข่ของจระเข้เขาแอบเป็นลมรองเมื่อตัวจระเข้คลานมากตกกับดักที่เขาตั้งไว้เขารีบปิดหน้าฝาเอาเก้าอี้โซฟาทับใส่ข้างบนตอนนี้ไข่จระเข้ก็เป็นของพวกเขาเดใช้วิธีโบราณสุดเพื่อจุดไฟพวกเขาต้มไข่จระเข้และได้กินมื้อหนึ่งให้อิ่มกินเสร็จแล้วพลังก็กลับมาสองคนช่วยกันลองหลายวิธีเพื่อออกจากนี่ แต่สระน้ำก็สูงเกินสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สำเร็จ ตอนนี้แค่เหลือวิธีหลอกจระเข้ขึ้น หลังจากนั้น ลงใต้ท่อหาทางอื่นเพื่อออกจากนี้ สองคนเลยลากเก้าอี้โซฟาออกให้จระเข้คลานขึ้น เลยรีบมุดลง แต่เพิ่งนึกได้ว่า ไม่เห็นแหวนอยู่ไหน แหวนตัวนี้เป็นลูกบอลที่เดย์ให้เขา มันสำคัญมาก เดย์บอกให้เธอไปก่อน เขาจะอยู่นี่เอาแหวน และค่อยตามไป แต่ตอนนี้จระเข้เห็นเปลือกไข่กระจัดกระจายไปทุกทีเลยโมโหคลานมาทิศของงด เดย์คิดว่าจะลงไปหาก้อย เขารีบวิ่งให้เร็ว ขณะเดียวกันจระเข้ก็โผล่มา เขาโชคดีรอดตายได้ สองคนติดอยู่ในสระว่ายน้ำถึงตอนนี้ก็ห้าวัน เหนื่อยไหลทั้งตัวเด โรคเบาหวานของเขาก็กำเริบ เขาต้องเอาหลอดยาข้างบนให้เร็ว เขาใช้อุปกรณ์เดียวในมือ ดึงหลอดยามาใกล้ แต่โชคร้าย อีกวันหนึ่งก็ผ่านมา แต่เห็นบนฟ้าเหมือนมีคน เขาบอกก้อยอยู่ที่นี่รอ ส่วนตัวเองจะขึ้นข้างบนขอความช่วยเหลือ แต่เพิ่งปีนขึ้นก็รู้แค่เป็นอุปกรณ์บิน ตอนนี้ลมพัดแรงขึ้น มีสายเหล็กโดนล่วงลงสนาม แต่บนสายเหล็กมีแต่แหลมเล็กๆที่คม ไม่มีเวลาคิดมากอีกแล้ว เดเลยตามสายเหล็กทนเจ็บเพื่อปีนขึ้น แต่บังเอิญสายเหล็กหลุดออก เดล้มบนสระน้ำขาหนึ่งโดนหัก ความเจ็บทำให้เขาเป็นลม อีกไม่นานเขาฟื้นตัวในความเจ็บอย่างสาหัส เงยหัวมอง เห็นตัวจระเข้กำลังกัดขาตัวเอง เดเสี่ยงเอาดิ้นรน ถืออาวุธตัวเดียวในมือต่อสู้ สุดท้ายก็ได้หยุดการโจมตีของตัวจระเข้ เขากระโดดลงท่อน้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เขาลองพลานสู่ทิศตรงกันข้าม ก็เห็นได้ทางออกอีกทางหนึ่งจริง เขาพยายามสุดๆเพื่อเปิดฝาท่อ ฉายแสงแห่งความหวังเริ่มขึ้นมาใหม่ เขาหัวเราะแต่เมื่อเพิ่งคลานออกมา ฉากข้างหน้าทำให้เขาสิ้นหวังตะโกนดัง ที่นี่ก็เป็นอีกสระน้ำหนึ่ง เหมือนกับสระน้ำที่เขาติดเลย เขาหมดสติ อีกครั้งหนึ่งคลานเข้าท่อน้ำ อยู่ๆเขาได้ยินเสียงคนคุยกัน ไม่ผิดเลยข้างบนมีคนจริงคนจริง พวกเขามาที่นี่เพื่อหยิบอุปกรณ์บินของตัวเอง เดเลยรีบมุดออกมา แต่ตอนนี้สองคนก็เดินไปไกล ผ่านหลายวันตัวจระเข้ก็หิวถึงไม่สามารถทนต่อได้ แล้วมันเริ่มจู่โจมเด แต่เดต้องใช้พลังที่เหลือสุดท้าย ต่อสู้ให้ได้กับตัวจระเข้ ในขณะนั้นก็ก็อยู่ใต้ท่อน้ำ ก็เกือบจมน้ำแล้ว ส่วนเดมือเปล่าไม่ใช่เป็นข้าศึกของตัวจระเข้ เขาโดนมันกัดเต็มตัวนอนบนพื้น ไม่สามารถลุกขึ้นไหวอีกแล้ว เบื่อมนาปากคิดว่าจะกัดหัวเขาก้อยก็ใช้สุดพลังผิวปาก หมาข้างบนได้ยินเสียงผิวปาก คงอยากปกป้องเจ้าของ เลยกระโดดลงสนาม และโดนสายโซ่แขวนลอยตัวอยู่กลางอากาศ พอดีตอนนั้นก้อยก็จมตัวโดยน้ำฝน เดโมโหเห็นแทงเหล็กบนพื้น เขาหยิบมันขึ้น ใช้สุดพลังแทงเข้าปากตัวจระเข้ จบชีวิตของมัน เขาจับขาของหมา ปีนขึ้นตามสายโซ่ หลังจากนั้นก็ฝาท่อระบายน้ำขึ้นเพื่อช่วยก้อย โชคดีว่า พระเจ้ายังช่วยอยู่ ช่วยเธอทันเวลา สองคนโดนขังเจ็ดวันเจ็ดคืน ใช้สุดวิถีทางเพื่อเอาชีวิตให้รอด ตั้งแต่มีความหวังจนสิ้นหวัง แต่พระเอกเดย์ตั้งแต่ต้นถึงจบก็ยึดมั่นกับความคิด คือต้องมีชีวิตรอดให้ได้ถึงมีความหวัง ผู้ชายคนนี้ทำให้เราต้องชื่นชม ชื่นชมในจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ แม้หมดหวังแค่ไหนก็ไม่ยอมแพ้